เอาละเอาละเอาละกี่บาท
อันละสี่สิบเก้าบาทค่ะ
สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาท
สี่เก้าบาท
สี่
เดี๋ยวตาไปบ้านก่อนนะ
ครับ
เอานี้นะ เอานี้นะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
วิชาที่หนูเรียนถักหมวกนี่คือวิชาอะไรลูก
การงานอาชีพและเทคโนโลยี
อ๋อทำเรียนวิชาการงานเนาะ น้องกินทำหมวกได้กี่ใบลูกที่ผ่านมาศูนย์ใบ และธรรมะล่ะคะศูนย์ใบแปดใบค่ะ
แล้วเขาก็สนุก แล้วก็เขาก็มีภาคความภาคภูมิใจที่ทำได้เป็นชิ้นงานไปอวดพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กบางคนก็ต่อยอดรับออเดอร์จากรุ่นพี่แล้วก็ทำขายค่ะ
เราเป็นครอบครัวใหญ่ เราก็อยากจะให้ญาติพี่น้องลูกหลาน หรือคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณลุงของเราเนี่ย ได้มีอะไรรองท้องอุ่นๆ ตอนเช้าสักหน่อยค่ะ อย่างน้อยคนละปั้นสองปั้นก็ยังดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็มาใช้บริการนะคะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านก่อนจะใช้บริการถามหน่อยว่า ชอบข้าวจี่เพราะอะไรถึงชอบข้าวจี่
อร่อยก็อิ่มดี
ชอบมากินก็เลยก็เลยต้องต้องมาช่วย เอ้า เป็นฝรั่งน้อยทำไมชอบข้าวเหนียวอ่ะฮะ
เอ่อมันเป็นก้อนดีค่ะ
มันเป็นก้อนดี
Okay.